กลับมาเที่ยวที่นี่อีกครั้งในฤดูที่กินปูอร่อยที่สุดพันห้าร้อยเก้าสิบ
จ่าย
ก็มาได้แล้ว
เตรียมตัวเตรียมท้องกันให้ดีๆเลยเพราะเขาให้กินปูกันแบบไม่อั้น
แถมยังมาพร้อมกับบุฟเฟ่อาหารทะเลอีกสามมื้อ
เก๊กฮวยมีฟองก็เติมฟรี
ได้นอนห้องพักริมน้ำที่ด้านหน้าเป็นสวนน้ำ
มีสไลเดอร์สูงเท่ากับตึกสามชั้น
ล่องแพดูเหยี่ยวเล่นน้ำกลางทะเล
รีบแท็ก the gang ให้มาดูเลยเพราะวันนี้ต้องพาไปชู้ตที่บ้านนอกทุ่งโฮมสเตย์
มาถึงก็ได้กินมื้อเที่ยงมื้อแรกของทริปก่อนเลย
อย่างแรกที่เราจะได้กินเป็นหมูชมวงอาหารประจำถิ่น
ที่นี่เขาตุ๋นหมูมาได้นุ่มเปื่อยรสชาติเข้มข้นกลมกล่อม
ส่วนจานถัดไปจะเป็นปูผัดผงกะหรี่
นี่เป็นไฮไลท์ของมื้อนี้เลยนะ
ปูสดรสชาติเข้มข้น
และจานต่อไปเป็นชุดน้ำพริก ในเซ็ตก็จะมีผักลวกผักสดไข่ชะอมส่วนน้ำพริกเราได้กินเป็นน้ำพริกกะปิเขาปรุงมาได้รสชาติดีเลยเป็นเมนูที่ทำให้พวกเรากินข้าวเยอะมากทอดมันก็มาชิ้นใหญ่ๆเนื้อแน่นๆ
ส่วน เป็น ทอด
เนื้อเด้งอร่อยหอมเครื่องแกงต้มจืดเต้าหู้หมูสับกุ้งอันนี้มาเป็นหม้อเลยนะเขาปรุงมาได้ดีเลยซุปหวานกลมกล่อม
ส่วน นะ
และนอกจากนี้เขายังมี station ของส้มตำให้เราไปตำกินได้เลยนะเครื่องคือครบมีทั้งปูและปลาร้าอันนี้เป็นบุฟเฟ่ต์มื้อแรกที่เราเติมกันได้แบบไม่อั้นจานไหนหมดยกมือขอเพิ่มได้เลย
เครื่อง อะ จาน
และนอกจากนี้เขายังมีไอศครีมกับหวานเย็นให้เรากินฟรีตลอดทั้งวัน เขาจะเตรียมเอาไว้ในห้องอาหารนะ ในส่วนของโซดาน้ำเปล่าน้ำอัดลมน้ำแข็งอันนี้เขาก็มีบริการตลอด
นะ อัน
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสำคัญฟรีด้วยนะ
ที่
แถมเอากลับไปกินที่ห้องได้ด้วย ใครจะมีปาร์ตี้ตอนกลางคืนก็หายห่วงเลย อิ่มจากมื้อแรกแล้วก็ไปเข้าห้องพักกันดีกว่า ที่นี่เขาจะเป็นบ้านพักริมน้ำเขามีทั้งห้องเล็กและห้องใหญ่ อย่างของเราเป็นห้องใหญ่สามารถนอนได้แปดคนห้องนี้จะมีทีวีพร้อมแอร์สองตัว
อี ห้อง
และยังมีตู้เย็นที่ด้านในแช่น้ำและโซดาไว้ให้เราพร้อมสามารถเปิดกินฟรีได้เลยนะ
และ สาม
ในส่วนของห้องน้ำจะมีสองห้องสะอาดสะอ้านดีน้ำแรง
สะ
ไหนๆก็ได้เข้าห้องพักแล้วก็ขอเปลี่ยนชุดเตรียมตัวไปล่องแพ ใครที่เตรียมเครื่องดื่มอะไรมาก็สามารถพกไปได้ด้วยนะ
แอ
โดยเขาจะให้เรานั่งรถรางไปจุดที่แพจอด แพจะล่องตามน้ำไปเรื่อยๆจนถึงกลางทะเลเปิดเพลงโจ๊ะๆมันๆตลอดทางใครที่พกเครื่องดื่มมาก็สามารถมาเปิดกินแบบ
เปิด ใคร
joy ๆได้ ถึงจุดจอดก็กระโดดน้ำเล่นกันให้สนุกกันไปเลยถ้ายังไม่สะใจก็กลับมาเล่นต่อที่โฮมสเตย์
แต่
เขาจะมีเครื่องเล่นเป่าลมยาวสุดที่พัก มีสไลเดอร์ใหญ่ๆที่สามารถลงเล่นพร้อมเพื่อนๆได้ หรือจะเป็นสไลเดอร์ที่สูงเท่าตึกสามชั้น ลองได้เล่นแล้วคือสนุกมากเลยอะตรงนี้เราสามารถลงเล่นได้เลยนะ
ตรง
ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ แต่อย่าลืมเก็บแรงไว้นิดนึงเพราะเรายังมีปาร์ตี้มื้อเย็นไฮไลท์ของทริปนี้เลยเพราะจะได้กินปูแบบไม่อั้น
แต่ เป็นไฮ
และยังมาพร้อมกับซีฟู้ดสดๆและอาหารอย่างอื่นสำคัญกินกันได้ไม่อั้นถึงเที่ยงคืนไฮไลท์มันอยู่ตรงนี้แหละเขามีเก๊กฮวยมีฟองให้เรากินฟรีได้ตลอดเลยนะ
และ ที่ แต่ เติม
กินกันให้ฉ่ำๆไปเลยอันนี้จะมีเวลากำหนดด้วยนะ
แต่
เติมได้ตั้งแต่หกโมงครึ่งถึงสองทุ่มครึ่งไหนๆเครื่องดื่มก็พร้อมแล้วอาหารพร้อมแล้วก็มาเริ่มกินกันเลยดีกว่าอย่างแรกที่เราจะได้กินเลยคือปูทะเลที่เราถามหลายๆคนมาช่วงนี้เป็นช่วงที่กินปูและอร่อยที่สุดที่ชอบกินต้องรีบจองกันเลยนะเขาให้กินกันแบบไม่อั้นจะกินกันคนละสิบโลก็ได้ปูที่นี่เขายังมากันแบบสดๆกินกันได้แบบไม่อั้นเลยนะจนถึงเที่ยงคืนที่ชอบกินปูต้องห้ามพลาดเลยต่อไปจะเป็นกุ้งลายเสือเผาและกุ้งขาวต้มเนื้อคือสดเด้งกรอบจิ้มซีฟู้ดก็รสชาติจัดจ้านเปรี้ยวนำคือถูกใจเรามากๆและเราชอบมากปลากระพงที่นี่คือแล่เนื้อมาแล้วราดน้ำจิ้มแล้วสามารถตักกินได้เลยทอดมาได้ดีมากเลยนะอร่อยแถมเนื้อยังฉ่ำและกลับมารอบนี้เขามีหมูกรอบด้วยนะอันนี้เขาทำได้ดีเลยกุ้งแช่น้ำปลาแล้วก็หอยนางรมสดก็เป็นกับแกล้มชั้นยอดเลยนะกุ้งแช่น้ำปลาก็เรียงรายมาได้น่ากินหอยนางรมก็มากันแบบ
ไหน อย่าง จาก ช่วง ใคร เพราะ แถม และ ใคร จาน เนื้อ น้ำ คือ และ คือ เขา กุ้ง อย่าง หอย
ดๆเนื้อนี่หวานฉ่ำในส่วนของหวานมื้อนี้จะเป็นแตงโมนะ
ใน
เนื้อหวานเป็นของล้างปากล้างคาวได้ดีเลยมื้อนี้นั่งชิลกันได้ยาวๆเลยนะเพราะเขามีนักร้อง entertain แขกได้ดีมากสนุกสนานแค่ไหนก็ดูเอาละกันเพื่อนแล้วนี่เต้นกันไม่หยุดนั่งกันยาวๆได้ถึงเที่ยงคืนเลยนะไปพักผ่อนกันให้เต็มที่เพราะมื้อเช้าเขามีรอเราอยู่หลักๆก็จะเป็นขนมปังไข่ดาวไส้กรอกต้มข้าวผัดผัดเส้นจันทร์และยังมีเครื่องดื่มอย่างกาแฟร้อนและโอวัลตินร้อนบริการแล้วด้วย
มือ เอ็น สนุก และ กลับ หลัก ข้าว อืม
เราสามารถเดินตักกินให้อิ่มกันได้เลยนะใครที่กำลังวางแผนพาเพื่อนพาครอบครัวมาเที่ยวว่าที่นี้ก็เป็นตัวเลือกหนึ่งที่ดีเลยที่พักอาหารและเครื่องดื่มพร้อมเที่ยวได้ทำกิจกรรมสนุกสนุกที่สำคัญเราสามารถคุมงบประมาณได้ด้วยส่วนตัวว่าคุ้มนะจ่ายแค่พันห้าร้อยเก้าสิบต่อคนได้ขนาดนี้
เรา ใคร แล้ว มี ได้ ที่ ส่วน
ถ้าอยากรู้อะไรเพิ่มเติมคอมเมนต์ไว้นะ
ถ้า
หรือจะทักไปที่แอปฟ้าของโฮมสเตย์เลยก็ได้ไหนๆก็มาบอกพิกัดสุดคุ้มกันแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แท็กเพื่อนแล้วมากันได้เลย
ใน